หมอนทองวิทยา ชื่อที่ทั้งประเทศกำลังพูดถึงในตอนนี้ โรงเรียนเล็กๆ จากบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทราที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะมาได้ไกลขนาดนี้ จากทีมที่ไม่มีใครรู้จัก วันนี้พวกเขากำลังเขียนตำนานบทใหม่ บนเวทีฟุตบอลเจ็ดสี เด็กหนุ่มกลุ่มหนึ่งที่ไม่มีชื่อเสียง ไม่มีสปอนเซอร์ ไม่มีใครคาดหวัง แต่พวกเขามีหัวใจที่แข็งแกร่ง จนไล่เขี่ยทีมเต็งระดับประเทศ ทั้งอัสสัมชัญธนบุรี เทพศิรินทร์และอัสสัมชัญศรีราชา เสียงเชียร์จากทั่วประเทศเริ่มดังขึ้น ทุกสายตาหันมามองหมอนทองวิทยา และชายผู้พาทีมเล็กๆ ทีมนี้มาได้ไกลขนาดนี้ อาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐ คนที่พูดประโยคเดียว แต่ทำให้คนทั้งประเทศขนลุก รถคันนี้บรรทุกอนาคตของเด็กมา มันจะเป็นพาหนะที่พาพวกเขาไปสู่เป้าหมาย นี่ไม่ใช่แค่ฟุตบอลของเด็กมัธยม แต่มันคือพลังของความเชื่อว่าความฝันของเด็กต่างจังหวัดก็ยิ่งใหญ่ได้ไม่แพ้ใคร พวกเขาอาจยังไม่รู้ว่าจะได้แชมป์หรือเปล่า แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดตอนนี้คือ หมอนทองวิทยา ทีมโรงเรียนเล็กๆ ทีมนี้ ชนะใจคนทั้งประเทศไปแล้วเรียบร้อย